สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ ด้านหลังมีมวลสารนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับนี่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ต่อไปหมายเลขสองครับเป็น สมเด็จเหมือนกันนะครับครับเม็ดเขียวเม็ด แดงเม็ดน้ำเงินนะครับ นี่ครับ เม็ดน้ำเงินเม็ดดำนะครับ สีเขียวนะครับ มีรอยลงรักปิดทองครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จ วัดเกศชโยนะครับสมเด็จเกศชโยนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมหาวิบูลย์นะครับ เหรียญหลวงพ่อมหาวิบูลย์ครับนี่ครับเหรียญ ปีสามแปดนะครับ โพธิคุณนะครับ จังหวัดตากครับนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับเป็น นะครับรายละเอียดคมชัดนะครับเป็นเหรียญใหญ่หน่อยนะครับ เหรียญหลวงพ่อมหาวิบูลย์นะครับปีสามแปดนะครับ หมายเลขสิบหมายเลขห้านะครับเป็น เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหมายเลขห้านะครับ ดอกโค้ดนะครับ สภาพสวยคมนะครับเนี่ยครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญบัว เหรียญบัวสิบเอ็ดดอกนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญบัวสิบเอ็ดดอกครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อสุพจน์นะครับนี่ครับหลวงพ่อสุพจน์พระศรีทรงธรรมนะครับนี่ครับนครสวรรค์นะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อสุพจน์นะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพใช้นะครับเนี่ยครับ ตัดหูไปนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับนี่ครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับมีรอยแต่งตะไบนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับนี่เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ เนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญนั่งบัลลังก์เนื้ออัลปาก้านะครับปีสามเก้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญ รอเก้านะครับเนี่ย เป็นกระไหลเงินมานะครับปีหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ สี่รอบรอเก้านะครับปีหนึ่งแปดนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยครับ เหรียญจตุรพิธจตุรพิธพรชัยนะครับเนี่ยครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระชัยนะครับ พระครูสอนนะครับ นี่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เป็นพระชัยพระครูสอนนะครับนี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ พระครูสอนวัดมักกะสันนะครับนี่ครับ สิบห้านะครับเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับนี่ครับ พระผงหลวงปู่บุญวัดนี่มีจานนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับพระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่เป็นมีปกโพนะครับเนี่ย หมายเลขสิบหกนะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ ขี่นกนะครับนะครับ มีผงอุดด้านบนนะครับเป็นพิมพ์ขี่นกนะครับหลวงพ่อปานนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ประมาณหมายเลขสิบแปดนะครับเป็น สมเด็จนะครับเนื้อเมฆพัดเก่านะครับ สมเด็จเนื้อเมฆพัดเก่านะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อสาครนะครับ เหรียญปิดตาหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกลับนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่สินนะครับ นี่ครับหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่นะครับศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ขุนแผนไข่ผาซีกนะครับนี่ครับ หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่นะครับมีผสมผงไพกวันเหมือนกันนะครับ ไข่ผาซีกนะครับ หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่นะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ หลังยันนะครับ หลังปั๊มยันนะครับ สมเด็จวัดทุ่งผักกูดนครปฐมนะครับเนี่ยดูจาก ข้อมูลมานะครับหาข้อมูลมานะครับ วัดทุ่งผักกูดนครปฐมนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขยี่สิบสองนะเป็น เจ้าสัวนะครับ นะครับเป็นหล่อเจ้าสัวนะพิมพ์สองหน้านะครับ มีรอยประกบนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระคงนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับ กระไหลทองนะครับ นี่ครับสองห้าหกหกนะครับ หนองทรายนะครับหลวงพ่อดิเลกนะครับ ชินราชหลวงพ่อดิเลกวัดหนองทรายนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญเมตตาหลวงพ่อคูณนะครับ กรรมการมีโค้ดมีหมายเลขนะครับไม่ตัดปีนะครับเหรียญเมตตาหลวงพ่อคูณนะครับปี ปีห้าห้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระเนื้อดินเผาหลวงพ่อยิ้มนะครับ หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับอยุธยานะครับเนี่ยครับ พ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ด เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อยิ้มนะครับ เป็นคราบเปื้อนๆอะไรไม่ทราบนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะครับเป็นผงน้ำมันนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับยี่สิบเก้านะครับ สามสิบนะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับ พร้อมกล่องนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เงินนะครับนะครับเงินนะครับหล่อเนื้อเงินนะครับ สองร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ นะครับสมเด็จหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อวงนะครับหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับ หลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับนครปฐมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนครับสวัสดีครับ